สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมนูสไตล์พริ้นติ้งนะครับจะทำการทดสอบ เมนูอาหารนะครับ สิ่งที่ท่านลูกค้า ประสบพบเจอในงานปัญหาของเมนูอาหารนะครับ ก็คือเรื่องความชื้นกับน้ำนะครับ เราจะทดสอบให้ท่านดู4วัสดุนะครับด้านซ้ายมือสุดคือพลาสติกเยอรมนีนะครับ ถัดมาอันดับ2คือพลาสติกไวลี่นะครับ ลำดับ3คือกระดาษอาร์ตการ์ดเคลือบฟิล์มนะครับ ลำดับที่4คือ กระดาษปอนพิมพ์ด้วยหมึก inkjet นะครับเป็นงานที่พบโดยทั่วไปตามร้านถ่ายเอกสารเข้าเล่มรายงานนะครับ เราจะทำการทดสอบโดยการนำไปแช่ น้ำในตู้ปลานะครับ เป็นเวลา3ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยว จะมาให้ท่านลูกค้าลองดูว่า ผ่านไป3ชั่วโมงแล้วสภาพเมนูสีเล่มนี้ เป็นยังไงกันบ้าง นะครับ โดยที่เราเริ่มต้นการ ถ่ายที่เวลาเที่ยงนะครับ เราเร่งเวลานะครับ ไปสิ้นสุดที่เวลาบ่าย3 โมงนะครับ ครบเวลาแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นมาจากน้ำ นะครับ ตามสภาพที่ท่านเห็นนะครับ อันขวามือสุดนะครับ คือ กระดาษปอนพิมพ์ด้วยหมึก inkjet นะครับไม่มีการเคลือบฟิล์มใดๆเห็นไหมครับสภาพ ส่วนที่แช่น้ำนะครับหมึกได้ละลายลงน้ำหมดเลยนะครับแล้วก็มีการซึมขึ้นด้านบนด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าหมึกละลายแล้วก็กระดาษเปื่อยยุ่ยนะครับ ละลายจนเรียกว่า ท่านไม่สามารถอ่านรายการอาหารอะไรได้เลย นะครับลำดับถัดมานะครับ คือ กระดาษอาร์ตการ์ดเคลือบด้วยฟิล์ม นะครับ สังเกตดูสภาพนะครับ ส่วนที่ถูกน้ำนะครับ น้ำจะมีการซึมเข้าบริเวณขอบกระดาษได้นะครับ เพราะบริเวณขอบกระดาษเนี่ย ไม่สามารถที่จะเคลือบฟิล์มปิดผิวได้ นะครับน้ำก็จะเริ่มซึมเข้าไปกระดาษก็จะเริ่มอ่อนตัวบ้าง นะครับแต่ก็ซึมเข้าไปเพียงบางส่วนนะครับแล้วหมึกก็ยังคงชัดเจนยังอ่านข้อความดูรูปอาหารได้อย่าง เหมือนเดิมนะครับแต่เมนูอาจจะเปื่อยเร็วนะครับ ลำดับ ถัดมานะครับก็คือพลาสติกไวลี่นะครับ ตัวนี้คือพลาสติกแท้ๆเลยนะครับ ท่านสังเกตดูได้ว่า น้ำไม่ได้ทำปฏิกิริยาใดๆเลยนะฮะ เพียงแต่เกาะบนพื้นผิวเป็นหยดหยดหยดน้ำนะฮะเพียงเราเอาผ้านุ่ม ซับ นะครับ น้ำออกท่านก็เอาเมนูกลับมาใช้งานได้ตามปกติได้เลยเพราะว่า น้ำไม่ได้ทำอะไรกับงานได้เลยหมึกก็ไม่หลุดลอกออกมานะครับ ลำดับที่1ก็คือ พลาสติกเยอรมัน นะครับเป็นงานตัวพรีเมียมสุดของทางบริษัท นะครับ นะครับ น้ำ ก็เช่นกันคือไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ เกาะเป็นหยดเราก็ซับออกนะครับสีหมึกพิมพ์ก็ไม่ได้ละลายออกมากับน้ำเลยเพราะ เรามีการพิมพ์งานด้วยหมึกพิเศษนะครับแล้วเราก็ทำการเคลือบสาร กันสีหลุดลอกออกมาอีกชั้นหนึ่ง นะครับป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ เห็นไหมครับ ภาพก็สดใสเหมือนเดิมเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ เมนูท่านจะ ทนนานอย่างแน่นอนเพราะว่าในสภาพการใช้งานจริงท่านคงไม่ได้สัมผัสกับน้ำมากมายถึงเพียงนี้นะครับท่านคงไม่ได้โดนแบบแช่ ท่านให้ลูกค้าสั่งอาหารทานอาจจะถูกน้ำประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงฉะนั้นมันไม่ได้เกิดปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับเพียงท่านเอามาล้างน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งถ้ามันเปื้อนคราบอาหารอะไรออกแล้วเราก็เช็ด ซับด้วยผ้านุ่มนะครับ